สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินราคาเบาๆนะคะทุกท่าน ราคาเพียงไร่ละ แปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ได้ยินไม่ผิดค่ะทุกท่าน แปดหมื่น บาทต่อไร่นะคะ พิกัดอยู่ที่ท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นสวนผลไม้ยางพาราปาล์มโคกหนองนาเหมาะเลยนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับประกอบกิจการด้วยนะคะ เพราะว่าทำเลดีค่ะ ติดกับถนนลาดยางเลยนะคะทุกท่าน มีไฟฟ้า มีสระน้ำ บรรยากาศดีนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ ต้องการเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ หรือเพื่อเปิดเป็นรีสอร์ทนะคะ ก็โอเคเลยนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีๆเลยนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่นะคะ ราคาเพียงไร่ละ แปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ สามารถนัดชมพื้นที่จริงกันก่อนได้นะคะ เข้าไปรับชมทำเลดูนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะทุกท่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ